ก็บ่แล้วแล้วมีดำสองอันหนึ่ง
ฮะ
สวัสดี
ดำสองอันนี่
ทุกท่าน
ดำสองอัน
มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ
3,120 บาทได้เนาะ
นี่นะทุกท่าน
เอาเดี๋ยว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  เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเจ้าเลี้ยงน้ำเอา
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะขอบคุณมาก
ได้ครึ่งหนึงเด้อ
ค่ะ
ไอออดได้ครึ่งหนึงเขาจ่ายครึ่งหนึง
ฮะ แม่นครึ่งนึงก็เอาดีกว่าบ่ได้ตัว
เออเพราะว่าสิซื้ออยู่ข่อยเห็นซองเก่าเขาอันตัวนี้วะด้วยด่าซะ
เขาให้ 65 เขาให้ 70ไปหลายกว่าอยู่
กำขี้ดีกว่ากำตด
อันนี้ทีมงานนะทุกท่าน
อีกหมองนึงไงแม่ได้เขาด้วย35
คือกันนะเด็กครึ่งนึงมัน
ทีมงาน
เสียดายซื้อใช่ไหม
95
กล้าซื้อหลาย
การช่างมาดำนา ตาซาคือดำนาไว้สำหรับนี้
โอ้ยบ่ได้
ไว้ตัวนี่พ่อจ้างโยมือละพันนี่
โอ้ยคนละคือคนละ
มาดามก็วัดมาได้ฮะ
มาเดี๋ยวว่าเอาน้ำมายังไปส่งให้อ้ายว่าซั่น
มัด
สิมาซอยดำหน้าบ่
มาดามสิมา
เออนี่มาเฮ็ดนี่น่ะเด้ดำหน้านี่ โอ้แต่มาดามนี่ดำหน้าเร็วเด้อ
เหรอ
บ่
เร็วเร็ว
เร็วกว่าเฮาอีก
เร็วเร็วกว่าเจ้าอีกบ่ตาซัก
ดำนี่โอ้ยก็เร็วเนาะ
มาดามขับรถก็เป็น
เอาแต่อ้วนแล้วบ่
มือซ้ายปั๊บปั๊บ
ไอ้ ไอ้โป้ยเห็นยังคือดำซองไห้มื้อนี้
มันมีเท่านี้มึงดำจ้าเขาเจ้านะมึงอื่นมันก็ไปบ่ได้
มีตะหนูตะสักตะโป้ยนะท่าน
แล้วอยู่บ่เครื่องมือนี่สามคนนี่
โอ้ย
แล้วนะจะหน่อยเอ้ยก็มา
มันก็เร็วแล้วมันอ่อนปานนี้แม่
บ่
โอ้จงไว้ให้มาดามได้ดำในเด้อมันสิเลี้ยวก่อนเด้
ดำลงฝนมันจะอ่อนให้ฝนอ่อน
มันดินเหนียวอ่ะนะดินแบบอันนั้นดินขี้ตมอ่ะนะดิน
ดำม้วนอยู่บ่
ให้แน่ได้ให้บ่แข็งมันเลย
เออ
ดิน
บ่แข็ง
แต่ว่า
ให้แข็งแล้วเลยบ่
เออเซ็ตทั้งใต้
เมื่อนี่ว่าแดดเนาะ
แล้วอยู่ไสอีกบัดนี้หน้าเจ้าบัดนี้
ฮะ
อยู่ไสอีกบัดนี้
จะลงไปย่างไปสินะ
บ่
ไปกระโต
ทางไปภาษาพุ่นเด้ทางรถพุ่นทางพุ่นเด้
ไปอยู่ ทางรถนะ
อ๋อ
เออ
ไปมุดไป ไปเฮ็ดเฮือนไทยมื้อนี่
เอาแต่อ้วนนะขนม
โอ้ยล่มอยู่ข้างเนาะ
ฮะ
ไปเฮ็ดตัวอาจารย์บ่
อยู่นาโพอยู่นาโพ
โอ้
เดี๋ยวเอาขนมให้เด็กๆกินก่อน
เออ
เด็กชาย
โอ้เด็กกกพวกกันบ่
บอเด็กชายหนู
บ่เอาขนมให้หมูเจ้าแบ่งขนมให้หมูเจ้า
เด็กชายศักดิ์เด็กชายโป้ย เอา นี่เอาขนมมา แบ่งให้ทุกท่าน
คันจะออดถึงอีก
โอ้สาม30มาหันนะจากคันจากดากยังเด้เอายังมาคัน
เสียดายหวยเล่า ตก 77
โหคันบ่อันบ่ได้เต็ม
สองทุกบ่ละบ่ หัวก็ซื้อแตะมือก้อนนั่น
นี่น้องท่านทีมงาน
สิได้เต็มอยู่
ดำนา
ซื้อแต่มือ
คันฮอดมือหวยออกเขาสิอันได เขาสิจ่ายครึ่งหนึงหรถ
เอานี่ขนม
หอยไว้แถวนี้ละ
เด็กชายทั้งหลาย
ตากแดดไว้เลย นี่ตากแดดไว้ตรงนี้นี่มันจะได้กรอบดีนี่
โอ้เจ้าก็เมาไปหลาย
เอามันกรอบได้แม่งอันนี้ตากแดดนะ แม่งขาไก่นี่
นั่นเนี่ยอยู่ในหุ่มมันล่ะ
นี่เด้อไอ้บอยนี่อยู่นี่เราบ่มี
เฮ้ยมาเยี่ยวมาเยี่ยวไว้เทิงรถ
มาอยู่ไสดูดิ
นี่ไว้นี่
โอ้ทางไหนก็ได้เออ
หอยไว้
บ่อย่าแล่นหมดนะ
โอ้ย
มาเยี่ยวใส่พอดีเลยจังหวะมาข้างกลางขาพอดีถึงนะ
บ่แล้วคนก็อยู่นี่เนาะ คนอยู่นี่
คนอยู่นี่มาเนาะ
มางะขาเยี่ยวใส่พอดีเลยนี่
คนอยู่นี่อยู่
เอาไว้เทิงในจังหน่อย
โอ้มันสิบ่ได้กินแล้วฮาวามันสิหล่นแล้วแต่ในนี่
บ่แล้วเนาะ
โลกควงโลกอีหลีหมอนี่เอ้ย
ล้นกัน ล้นกัน
บ่เป็นหยังแล้วเป็นหยังล่ะ
ไปเลยพุ่นไปซอยขนำหน้าพุ่น
เออ นี่
ดำ คนดำบ่เป็นได้ เขาเจ้าตายสิบ่ได้กินได้
เป็นตะเกียบเห็ดแล้วเนาะ
เออ ข้อยเก็บเห็ดเป็นอยู่ ดำนาแหละ ย่านบ่ได้กินข้าว
เออ ทีมงานดำนามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนเราก็ผ่านมาพอดี เออ ผ่านมาทางนี้
ปลาบ่ได้เนาะ อัดน้ำมื้อเช้า
บ่ได้ ได้แต่มื้อคืนนี่
เออ
บ่ได้ บักเป็ดนี่
เออ
เบิ่งก็รู้แล้ว
ตาเป็ดป้า
มึงขี่รถมาเบิ่งรถเลย
เออ ไปข้างหน้าก่อนว่ะ
แนวนี้ตายห่าเลยบักเป็ด ขับรถมาเบิ่งทางนี่
โอ้ ทีมงานเรานี่ มีครบรส วันนี้ตาศักดิ์ก็น่าจะมีกำลังใจอยู่แหละ เดี๋ยวมาดามมา
มีแต่เมื่อวานแล้ว
ฮะ
มาหาแต่เมื่อวาน
แต่เมื่อวานแล้วบ่ ไม่
เออ วานแล้ว
มาตลอดเลยบ่ ซุมื้อเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตาอ้วน ตาอ้วนมาตอนที่เพิ่นหลับ เพิ่นอยู่ในเปล
บาดโธ่
บ่ อันนั้นมันหึงแล้ว มาดามเพิ่งเอาลงตะกี้ตะหึงเลยเด้
น่าบ่
เดือนเลยเด้
เป็นเดือนแล้ว
เออ
โอ้ เมื่อวานนี่ก็มาบ่
มา นี่หนูไปนำอยู่หั่น
โอ้ มีแต่หนูเป็นขวางข้ออยู่
บ่แล้ว เออ ไปกินน้ำ
เออ
น้ำเป๊ปซี่
โอ้ย แดดเผาวันมื้อแล้วมื้อนี้
เออ แดด เห็ดออกได้โป้ย อย่าลืมเลาะเบิ่งเด้อ เห็ดละโงก
เห็ดละโงกออก
กับเห็ดปวก
บอกมันเคยออก
เออ จะไปเบิ่งแน่ มันเคยออก โทรหาข่อย ข่อยสิไปเก็บ
นี่นะท่านดำนา ตาโป้ยดำนามาสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่
บ่ หว่างสี่ห้ามื้อนี่แหละ คันฮอด
หว่างสี่ห้ามื้อนี่ท่านได้แล้วอยู่
แล้วง่ายนะ ต้อง
จ้างนะพี่น้องเอ้ย จ้างคนมาดำนาซอย แต่บ่มีไผมา เออ เมื่อวานนี่ก็ดำผู้เดียวบ่
ดำกับเอื้อย
เมื่อวานนี่ก็ดำสองคนกับเอื้อยนะ เออ
อันนี้ข้าวเจ้าบ่ไอ้โป้ยนี่
เออ ข้าวเจ้ากลาง